ไอ้แมลงสาบออนอุ้ยแม่งเอ้ยใครลงมาตรงนี้วะรันแน่เลย
หนูใช่พี่หนูไปลงมาเดี๋ยวนะหนูเป็น
อ๋อ
hunter พี่หนูทำไม่ได้
อ๋อโอเค อย่าดิ้นนะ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 อย่าดิ้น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 ไม่ให้ดิ้นหรอกค่ะนี่แหละพันแม่งเลยปับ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 อืม
โอ้โห ไม่ว่าอะไรก็ตามก็หยุดคนคนนี้เขาไม่ได้นะคะ
มาดักแด้เลย <laughs> แต่แด้ทอด แต่ก่อนไปดูเกมกันเนี่ยจัดมีร้านเติมเกมสุดปังราคาโคตรถูกมาแนะนำด้วยนี่เลย Richman Shop ใครที่อยากเติมเกม Identity V หรือเกมอื่นๆอีกมากมายในราคาที่ถูกเติมแล้วเข้าไวยิ่งกว่า ห้าจี แถมไม่ใช่แค่นั้นนะเขาสามารถผ่อนจ่ายได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือนเฮ้ยมันเวอร์เกินไปป่ะแม่แถมยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืนเติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ที่สามารถใช้แทนส่วนลดในการเติมได้ด้วยมีเกมมากมายพร้อมให้บริการสามารถเติมผ่านเว็บหรือ LINE ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเติมเกมถูกผ่อนง่ายมีเงินคืนต้องที่นี่เลย Richman Shop ร้านพร้อมยัง
นะพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต
ตื่นเต้น้ตื่นเต้นเราต้องไปแบบว่าโชว์คณะละครสัตว์ของเราให้โลกจำ
น อ่าได้เลยพี่ว่าแต่คณะละครสัตว์ของเราเป็นยังไงนะพี่
ไม่ใช่อ้วนนี่แน่นอนอ่ะเออ
<laughs> ทำไมว่าหนูอ้วนน่ะ
พวกนั้นคือลูกค้าที่จะเข้ามาดูโชว์ของพวกเรา
ครับ โอ้โชว์โชว์เรามีอะไรบ้างคะวันนี้ไม่ได้ซ้อมมาเลย
อืม ก็มีการจับคนพันเป็นดักแด้จับคนนั่งเก้าอี้ตีหลังให้แอนตบหัวให้ทิ่มตีกระบาลให้แตก
อ่า อ่าฮะ
ใช่
โอ้โหมีเต้นไหมคะ
ไม่มีนะไม่น่ามีนะเต้นทำไมอ่ะไม่อยากเต้น
ไม่น่ามีเต้น
อ๋อ
ไม่เต้นหน่อยเหรอน้องอยากเต้น
ไม่เต้น อ่านเต้นคนเดียวก็ได้อ่ะ
น้องเต้นก็ได้
ให้เป็นดาวแล้วกันเต้นอยู่คนเดียวแล้วกันเนาะ
โอเค แล้วแล้วพี่ไม่เต้นเหรอ
โอเค ไม่ไม่ไม่พี่พี่เป็นแม่บ้าน
แม่บ้านแต่ว่าพี่ใส่ชุดมาเต็มขนาดนี้มันแม่บ้านตรงไหน
อ่ะแม่บ้านคนรวยไง
แม่บ้านคนรวยนั่นทำไมดอกไม้ที่มันใหญ่จัง
อ๋อ ขโมยเจ้านายมา
เจ้านายชื่ออะไร
เจ้านายพี่ชื่อสวยอ่ะ
สวย <laughs> พี่
อืม
ขนาดพี่สวยไม่อยู่พี่สวยก็ยังโดน
ไอ้ร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหนมาโชว์พวกเราให้พวกมันดูดีกว่า
อยู่ ตรง มุมแมปพี่
อีพวกคณะ
เอออยู่มุมแมป
คนดูทั้งหลายพี่ปั่นเครื่องเอา
ข้างบนก็มีคน เขาปีนหน้าต่างเข้าไปพี่แจ๊คทำอะไรพี่
รัน ไม่
พี่ทำอะไร
พี่เข้าไปในเครื่องเมื่อกี้
พี่เข้าไปในเครื่องพี่เข้าไปทำอะไรพี่
พี่กดปั่น
พี่ไปปั่นเครื่องพี่เป็นเซอร์เหรอพี่พี่เป็นโอ้โหหนูเจออมงอัดในหมู่พวกเราแล้วพี่
นี่นี่พี่เจอมันพี่เจอมันพี่เจอร้านตรงนั้นที่ตรงนั้นตรงนั้นแล้วแล้ว
เอาโอเค คนเดิมคนเดิมพี่
เออพูดป้าพูดป้าหน่อยมามา
ทางนู้นพี่อ่ะนั่นอ่าเทเลอร์เทเลอร์สวยสวยสวย
เออช็อกสุดขีดอ่าตามเลยร้านตามเลย พี่หาคนอื่นปั๊บ
ตามอยู่พี่ตามอยู่เข้าไปตรงนู้น
คนอื่นอยู่ไหนอ๋ออยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นนายเห็นรอยแดงแดงหวัดดีโอ้ยอยู่ไหนวะ
โดนใบไม่ใบว่ะ ไปแล้ว อืมพี่ไล่คนใหม่ได้เลยน้องไล่คนนี้เองพ่อหนุ่มสุดเฟี้ยว
พี่ได้อยู่พี่ได้อยู่พี่ได้อยู่ อีแมลงสาบออนไลน์
พ่อหนุ่มสุดเฟี้ยวคนนี้ เอ ยรีมูฟคุยรี่รีมูฟคุยรี่
เอ้ยไม่ทันพังไม้แป๊บไอ้แมลงสาบอ่อนอุ้ยแม่งเอ้ยใครลงมาตรงนี้วะรันแน่เลย
เห็นหน้า หนูใช่พี่หนูไปลงมาเดี๋ยวนะหนูเป็น
อ๋อ
hunter พี่หนูทำไม่ได้
อ๋อโอเคมันประตูผีออนไลน์ว่ะเจอกูแน่อะติดใหญ่ค่ะติดใหญ่ค่ะอะติดใหญ่จ้า
อุ้ย
อะพังไม้จ้าอ่าปัว
เด็กน้อยอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
พังช้าไปจ้า slow motion จัดการมันรัน
มีเด็ก อืมมีเด็กเด็กก็อยู่หนูทำร้ายเด็กเด็กผู้ใหญ่พี่
กูเข้าด้วยดิเออกูเข้าด้วยกูเข้าด้วยมา
อืม ตีเด็กเด็กผู้ใหญ่หนูตีหมดอะตีหมดอะตอนนี้หนูตีหมดไม่สนลูกใครตัวนั้นปล่อย
เออพี่ก็ตีหมดเหมือนกันแมงสาบพี่ก็ตี
ตีหมดไม่สนลูกใครคนเนี้ยอืมลูกาจูช็อกโกลูลูกาจู
อืม อะอะไรจู่ๆนะอ่ะทุบอะไรนะ
ลูกาจูลูกาจูน็อตจูน็อตจู
อ๋ออ๋อ อ๋อโอ เค
no no no
ค่อยสบายใจหน่อย
เด็กเด็กเด็กที่พี่
มือเออเออเข้าผิดรูจ้ะอีแมลงสาบ
จู ห้องวี ไอพี อื
อืมอืมมานี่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 จ้า
ม อืม มันแสบโกโรโกมาโจอยู่ด้านล่างนะหนู
มา มาจิเกจักโบจะเฮเบเฮโฮ
เออ เย้ โอ้ยเย่เย่เย่ว่าแต่อะไรเย่เย่เย่
โย ไม่รู้ว่าเย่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 อะ
หนูก็ไม่รู้ว่าแต่ตรงนั้น
อุ้ย พี่เจอคนยืนนิ่งว่ะอ๋อหุ่น
สาวน้อยมาช่วยไฟไฟ ตีเลยพี่เดี๋ยวหูมันขึ้นตี
โอ้ยนี่นี่นี่มันอยู่นี่อยู่นี่เต็มเลย
ทำอะไรกันน่ะ
ไม่เด็กผีกับผู้ชายอยู่ด้วยกันนะอุ้ยน่าเกลียดน่ากลัวบัดสีบัดตะเหลิง
อุ้ยเด็กเป็นเด็กเป็นเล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 ็กยังไงเป็นเด็กเป็นเล็ก
เป็นเด็กเป็นเล็กอ๋อ
เด็กเป็นเล็ก
จัดการอะไรไอ้นั่นไหนนั่นน่ะ
เป็นเด็กเป็นเล็กนี่ไง
โอ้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 พี่โดนช็อตพี่โดนช็อต
เป็นเด็กเป็นเล็กไม่ได้เลยอีหนูคนนี้
โอ้ยไอเด็กเปรตนี่นะมึงนะ
ไปห้องวีกับพี่มาหนู
อือ
ชอบไหมคะโจ๊กเกอร์ได้ข่าวว่านายน่ะ
อืออือ
ไปคดีฆาตกรรมหมู่มาไหนดูซิ
อุ้ย ทำไมเป็นคนเลวจังโอ้ยใครมันช็อตกูอยู่อย่างนั้นวะฮะเดี๋ยวกูดูนะ
โอ้โหหนูตามคนนี้ก่อนเลยแล้วกันนะหนูตามคนนี้ก่อนเลยแล้วกันนะตาม
อืมพี่ซื้อของกันแล้วกัน
แจ๊ดอยากรู้ไหมคะว่าใครช็อตพี่แต๊ด
คนนี้ก่อนเลย
ใครอ่ะ
มันอยู่ในเครื่องค่ะ ตรงนั้นนะคะพี่แต๊ดต้องไปพังเครื่องก่อนไม่งั้นมันจะช็อตอยู่อย่างนั้นนะคะ
อ๋อ
โอเค
ไอ้นี่เหรอ
รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยค่ะใช่ค่ะ
ช็อตกูเหรอมึงช็อตกูเหรอฮะมึงช็อตกูเหรอ
รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
กูก็ทำไมโดนช็อตบ่อยจังวะปูดอ๋อไม่มีปูดว่ะเจอพวกนางกำลังลงท่อว่ะอุ้ยมันผลักอ่ะ
เจอใคร ลงท่อ
อ๋อลงไม่ได้
ลงท่อเหรอพี่
มันอยู่บนท่ออยู่บนท่อ
มาริโอหรือเปล่าลงท่ออย่างนั้น
โอ้ย ท่อประปาโอ้ยมันอยู่นี่กันสองตัวโอ้ยรอด้วยค่ะอ่าเออมันบอกให้ผัวเหรอคะอีเด็กเปรตฮะล้มไม้ใส่หน้าโดนจริงๆ
โอเค
อือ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 
เหลือคนนั้นไม่มีอะไรแล้วตอนนั้นพี่แจ๊คเป็นไงบ้างคะ
ไปไหนกันหมดวะ พี่โดนรังแกอยู่สองตัวมันเป็นเด็กผีขี่รักแร้อีผู้ชายอยู่นี่แหละกระเด็นไปแล้ว
ตรงนั้นเฟสสองนะพี่
โอเคพี่ได้หนึ่งตัวแล้วอีเด็กหายไปและไอ้นี่แทน
มีเด็กตัวหนึ่งอยู่กับหนูมีเด็กตัวหนึ่งอยู่กับหนู
เด็กอยู่นี่เด็กอยู่นี่เด็กอยู่แถวนี้อ่าเด็กทำอะไรช็อกสุดขีดอ่าล่วงสองช่ำๆ
อืมสีแดงเหรอเนี่ยหรือสีแดง
อุ้ยอุ้ยมานี่ มานี่มานี่มานี่
อืมเธอเลือกซอกกะเธอเลือกซอกกะมานี่มา
อ๋อเธอเลือกกระช็อกช็อกสุดขีด
เนี่ยซอกกุสีแดซอกสุดขีด
นั่งไปซะ
โดน สวยๆพี่แจ๊ดสูสูสวยงามพี่สุดยอดเลยพี่
สวยงามส่วนตัวนี้พี่อยากจะพันนะพี่ขอพันได้ปะพันเป็นดักแด้อะอย่าดิ้นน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 ะอย่าดิ้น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 ไม่ให้ดิ้นหรอกค่ะนี่แหละพันแม่งเลยปับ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 อืม
สวยพี่สวย ได้ค่ะ โอ้โห ไม่ว่าอะไรก็ตามก็หยุดคนคนนี้เขาไม่ได้นะคะ
มันดักแด้เลย <laughs> แต่แด้ทอดอุ้ยมีคนไปช่วย
จากได้ นอนอะไรนอนอะไร
อ๋ออ๋อรันนี่หว่า
นั่งนอนอะไรเห็นนะคะพี่สุดหล่อสุดหล่อหน้ามน
อ่ะอ่ะมามามาอะไร มาอะไร มาเอาอะไร
ไม่ได้ แค่เดินผ่านทางมาไม่ได้ไปไม่ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นแค่เดินผ่านทางมา
เออ นั่งซะ
ไม่รู้ผมไม่รู้
เว้ย
ผมแค่เดินผ่านทางมานะทุกคนไม่ได้ทำอะไรเลยตะเกีย
ไอ้นี่มันดิ้นฉ่ำวะตรงฐานมัน
เขากริ๊ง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 
กิ้ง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 อุ้ยมีคนมีคนมีคนเหมือนจะมีคน
กริ๊ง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 หลุนหลุนกริ๊งหลุนหลุน
พี่เห็นคนพี่เห็นคนพี่เห็นคน
ยิงไหมครับไม่ยิงเหรอเฮ้ยนึกว่าจะโดนยิงซะแล้วอ่ะ
โอ้ยคนนี่ว่ะ โอ้ยมันยิงพี่เนี่ยมันยิงกูดิโอ้ย
โอเค โอเคโอ้ยโดนพับไม้ปาไม้ดูดเฉยเฮ้ย
โอ้ย เออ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 โอ้ยมันผักว่ะอืมเด็กเป็ดเอ้ยอีเด็กเป็ด
ไม้ดูดเฉย อืม
หยุดปีดปีดปีดนะปีดนะโอ้ยโอ้ย
อุ้ยมีปืนอีกเหรอคือเขามีเยอะเนาะเด็กคนนี้
โอ้ยเอากูจะเอานี่ออกยังไงเนี่ยเอาไป กูจะเอาบิงนะถูกแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยขวางทางออกไป
ไปไหนอะไปทาง
เอากูเปลี่ยนก็ได้อะอีดอกรำคาญมานี่มึงเจอกูแน่ ปูดไปไหนคะไอเด็กเป็ดตาย
สาว โหเกิดตาแดงเลยเหรอ
โอ้โหมันรอว่ะมันรอว่ะอืมกูเอามึงให้ตายเนี่ยฮะไอเด็กเนี่ยฮะไอเด็กเหลือขอ ไปไหน อุ้ยมันขึ้นมันขึ้นไหลแมงสาบอ่ะ
ไม่ไปไหนเลยเหรอ ใส่แมงสาบเลยเหรอพี่ตะเกีย
ชิบหายแล้ว รันเราจะรอดไหมเนี่ยรอบเนี้ยเราจะรอดไหมรัน
โอ้ น่าจะได้น่าจะได้พี่น่าจะได้
ได้เหรอวะ
อืมเธอจะซอกอะ
ต้อยพี่เฝ้าประตูไว้เนี่ย
ได้มาอีกแล้ว
โอ้ยอยู่ไหนวะ
ได้ไปโซนประตูก่อนก็ได้พี่พี่อยู่ประตูไหนอะ
พี่อยู่ประตูนี้แต่ว่ามันมีคนจุกพี่อยู่เนี่ย
ยกให้
โอ้ยไอเด็กห่านี่ก็ผลักกูเก่งนะแมงสาบไอเด็กผี
แมงสาบ เด็กไปอี เด็กนิสัยไม่ดีนะตรงนั้นน่ะ
โอ้ยเด็กเป็ดเอ้ย
คนนี้เขาลงมาอีกแล้วแฮะเขาลงมาช่วยอีกแล้ว
พี่จัดการพี่จัดการพี่จัดการเอง กูเข้าด้วยค่ะปูดปูดปูดรันพี่โซนอยู่พี่โซนอยู่พี่โซนอยู่
โอ้ยปืนอีกแล้ว
ปูด
ได้ครับพี่
เออหนึ่งทีโดนปะวะโดนโดนโดนอีเด็กเหรออ่าไปไหนคะมึงจะไปไหนคะห้าสี่
โอเค
สามสองหนึ่ง อ่า
เดี๋ยวน้องไปช่วยเราได้ตรงนี้แล้ว
เออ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 ได้โอเค
เจ็บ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 
พี่เอาไอเด็กเป็ดนี่ก่อน อีเด็กเป็ดอืม
เอาเลยพี่เด็กนิสัยไม่ดีอย่าลืมตีวาร์ปนะครับวาร์ปใหญ่
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเขาเข้าวาร์ปไป
อ้าวอ้าวเข้าเข้าแล้ว พี่พี่ลืมตีอ่ะพี่ตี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 ดันไอ้แน่นี่แน
ตีตีเลยพี่ อ่าสวยพี่ส่วยเด็กคนนั้นได้อยู่พี่อุ้ยมาจากไหนเนี่ยคนเนี้ยตัวปั่นเยอะแยะว่ะเอ้าเอ้ายังไม่ออกเฟสเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย
ได้ได้ มานี่มานี่มานี่ ไปนู่นว้าผาคนมั่นวาบ
โอ้โหเฟสยังไม่ถึงเลยลูกสาวคนนี้
จะเอ โอเคไม่มีใครตรงนี้พี่วาบมาที่ประตูแล้ว ไอ้จอยนี่แน่ออร่าขึ้นไหม
นี่น้องจ่อยซะหน่อย
ไม่เห็นขึ้นเลยวะอุ้ย
ห้องวีน่าจะมีแถวนี้
เสียงปุ๊ดปุ๊ดตรงนู้นเอ้ยมันอยู่ตรงนู้นน่ะรันอยู่ประตูนู้นใช่ปะ
หนูใช่ครับหนูอยู่ประตูนี้
โอเคพี่อยู่ประตูนี้พี่อยู่ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้คืออะไรวะโอเคสาวน้อยตาย
ประตูนู้นประตูนี้
โอเค
ประตูแบบประตูนู้น
ประตูนี้
แมลงตัวนั้นตัวนี้
กันนู้นกันนี้มีนุกมากมาย
มีหนูมากมาย
อะไรวะบืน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 
น้องสาวคนสวย
โอเคประตูนี้ปลอดภัย
สาวไปห้องวีหรือเปล่าอ่ะ
อยู่ไหนนะ
น้องสาวอยู่ไหนอ่ะหูขึ้นแถวบ้านออกไปแล้วพี่แจ๊ครอดคนเดียวเอง
เขาออกได้ไงอ่ะท่อแน่เลย
เอิมเขาน่าจะมุดท่อ <laughs> หนูก็ไม่รู้เขาเป็นแมงสาบปะพี่นะคนนั้นน่ะ
อ๋อ ไอ้ ไอ้แมลงสาบเอ้ย
เออแมลงตัวนั้นตัวเนี้ยแม่มาก
อินเตอร์นานายดานานานา
แง
นานา
ว่าแต่คณะละครสัตว์คือเราขายดีใช่ไหมคะมีผู้ชมคือ
ขายดี ซื้อหมดเลย
เที่ยวหมดเลย
ตายหาหมดเลย
<laughs>
ตายหาหมดเลยค่ะ